สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำการปั้นตุ๊กตาถ่านดูดกลิ่นนะคะ อย่างนี้เป็นรูปไก่โต้งนะคะ อันนี้จะเป็นรูปไก่น่ารักน่ารักนะคะ เดี๋ยวจะมาเริ่มปั้นตัวนี้กันเลยนะคะ แบบนี้เนี่ย เราก็จะแบ่งแป้งเป็น8ส่วนนะคะ นับนะคะ ปีก1 2 ปีก2 หาง3หัวมัน4นะคะ จมูก5นะคะ ขา6 7รวมติ่งตรงปากเป็น8ประมาณ8ส่วนนะคะ แล้วก็ โดยประมาณเช็ดมือให้สะอาดนะคะ เอาปีกเป็นสีชมพูก่อนนะคะ การทำให้สวยนะคะ เราต้องปั้นให้มันกลมๆนะคะ สำหรับน้องๆหัดปั้นนะคะ แล้วก็ปั้นให้กลมๆนะคะ กลมประมาณนี้นะคะ แล้วก็คลึงจะ เอาเร็วนิดนะคะ คลึงเสร็จแล้วก็กดนะคะ เป็นลักษณะปีก ปีกซ้ายปีกขวา2อันนะคะ กลมแบบนี้ แล้วก็คลึงให้แหลมนิดนึงนะคะ ตามปีก ก็กดค่ะ เป็น2ปีกนะคะ วางไว้ก่อน วางไว้ก่อนแบบนี้เลย นะคะ นี่ วางไว้ก่อนนะคะ แล้วก็เหลือหาง ก็ขอเป็นหาง เอาสีชมพูแล้วกันนะคะ เป็นกลมๆเหมือนกันนะคะ แล้วก็ ทำเป็นหยดน้ำ แต่ว่าไม่ต้องใหญ่มากนะคะ เราสามารถ ประหยัดดินนะคะ ต้องทำให้จุ๋มจิ๋มน่ารักนะคะ นี่ เป็นหาง ทำเป็นหยดน้ำไว้นะคะ แล้วก็ไปส่วนหัว เอาเป็นส่วนหัวขอเป็น สีส้มแล้วกันนะคะ ตามรูปนี้เป็นสีแดงใช่ไหมคะ แล้วก็ไม่ต้องใหญ่มากนะคะ ทุกอย่างขึ้นรูปเป็นวงกลมก่อน ค่ะ คลึงเป็นลักษณะนี้นะคะ แล้วก็ได้เป็น ปากไก่นะคะ ปากไก่ ตัวนี้จะเป็นแม่ไก่ แล้วก็ปั้นให้กลมๆนะคะ เป็นปากนะคะ เป็นทำเป็นหยดน้ำเหมือนกันนะคะ ลักษณะนี้ แล้วก็เหลือส่วนขา ขาเป็นสีอะไรก็ได้นะคะขอเป็นสีส้มแล้วกันนะคะ เราได้ดินมาลักษณะเท่ากันนะคะ แล้วก็แบ่งครึ่ง ขาก็เล็กๆก็พอค่ะ ติดให้รู้ว่าเป็นขานะคะ เป็นติ่งตรงนี้ต้องใช้สีแดง ไม่มีสีแดงใช้สีอะไรเอ่ย ใช้สีส้มแทนแล้วกันนะคะ ลืมเอามานะคะ สีแดง เป็นหยดน้ำ2หยดนะคะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราค่อยมาติดส่วนตาทีหลังนะคะ วิธีการติดนะคะ เราได้ลูกฐานมาแล้วนะคะ เราวางอย่างลักษณะนี้ ติดส่วนหัวก่อนละกันนะคะ หัวเราใช้เป็นสีส้ม ติดลักษณะนี้นะคะ ทำไม่ยากนะคะ ทำไม่ยาก ประมาณนี้นะคะ ตั้งให้เป็นจุกนิดนึงนะคะ เรากลัวเราเล็งไม่ถูกเราก็ใส่ปากนะคะ ปากนี้อย่าทำตกนะคะ นี่เราได้ปากแล้วนะคะ ก็ใส่ไป เราต้องจับลักษณะนี้นะคะ นี่ จับให้เป็นรูปปาก เราต้องการที่จะให้มันอ้า เราก็ใช้กรรไกรแงบนะคะ รอให้มาดนิดนึง เราติดส่วน อื่นก่อนนะคะ อ้าเป็นปีก กาวเราติดไม่ต้องเยอะนะคะ ประมาณนี้ ปีกนะคะ เราติดตามใจชอบเราได้เลยนะคะ สมมติจะเอาด้านแหลมไปอยู่ด้านหลังนะคะ เราค่อยๆคลึงให้มันดูสวยงาม จุ๋มจิ๋มน่ารักนะคะ เห็นไหมคะ เราได้เป็นลักษณะปีกแล้ว วิธีทำให้สวยใช่ไหมคะ เราก็ต้องอาจจะกดนิดนึง ลักษณะนี้นะคะ กด 1 2 3 เห็นไหมคะ กดเป็นลวดลายให้เหมือนปีก ลายกดได้หลายแบบนะคะ นี่ ขอกดแบบนี้แล้วกันนะคะ 1 2 3 เห็นไหมคะ เรากดลวดลายนิดนึง ส่วนปากนี้เราก็ผ่าครึ่ง ใช้กรรไกรได้นะคะ แต่เราไม่มีกรรไกรเราก็ใช้อุปกรณ์ที่เรามีนะคะ ประมาณนี้ เราทำให้แหลม เห็นไหมคะ ขาดอะไรเอ่ย ขาดติ่งที่คอนะคะ แม่ไก่เราต้องมีติ่ง ใส่ให้ดูมีสีสันนะคะ สวยงาม ประมาณนี้นะคะ ใส่ขานะคะ เราลองวางดูก่อนนะคะ เราลองวางดูก่อน แล้วก็ติดขาได้เลย ทำเป็นหยดน้ำนะคะ ก็ติด เสร็จแล้วนะคะ เราก็เช็ดมือของเราให้สะอาดนะคะ เราก็ปั้นตาสีขาวค่ะ ปั้นสองลูกให้เท่ากันนะคะ ตาซ้ายกับตาขวานะคะ ปั้นกลมๆ วางไว้ก่อนนะคะสำหรับผู้ที่ยังไม่ถนัดนะคะ ก่อนติดนะคะ ต้องทากาว ตาใหญ่นิดนึงก็ได้นะคะ เพราะว่ามันจะได้บ้องแบวทาเสร็จแล้วนะคะ ทากาวบนตาสีขาวนะคะ เพื่อจะวางสีดำ สีดำนี้ไม่ต้องใหญ่มากนะคะ เอาแบบพอดีจุ่มจิ๋มน่ารักนะคะ ใช้เวลาไป7นาทีแล้วนะคะ อันนี้แบบ7นาที ตัวหนึ่งก็ไม่ถึง10นาทีนะคะ อ้าว เหลือหางนะคะ เราก็ทากาวที่หางนะคะ ก็ไม่ต้องต่ำมากนะคะ แล้วก็ติดไปเลยนะคะ หางก็เชิดๆขึ้นนิดนึงอย่างเงี้ยค่ะ แบบง่ายๆนะคะ ว่าให้น้องๆทำตามได้นะคะ แล้วก็เราทำบ่อยๆนะคะ แล้วก็ฝึกตามแบบที่เราถนัดนะคะ อาจจะสวยกว่าที่ แอนปั้นให้ดูนะคะ ก็น้องๆลองทำดูนะคะ นี่ อันนี้พี่ก็เป็นแบบให้นะคะ เป็นไกด์ไลน์ให้นะคะ เป็นจุดเริ่มต้นให้น้องๆนะคะ ใครอยากทำสวยก็ต้องปั้นบ่อยๆ เห็นไหมคะ เราก็จะมีลวดลายที่หางประมาณนี้ 8 นาทีนะคะ ประมาณนี้ก็ได้1ตัวค่ะ